สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง MIB หน่วยจราชนพิทักษ์จักรวาลภาค สาม โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ ถึงจะรู้สึกว่าผ่านไปไม่นาน แต่มันก็ผ่านไปกว่า สิบสอง ปีแล้วนะที่หนังเรื่องนี้ออกฉาย และเราก็เดินทางกันมาถึงภาค สาม แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูภาค หนึ่ง และ สอง มาก่อน ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดู สอง ภาคก่อนได้นะครับเพื่อความเข้าใจ และสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากดูสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังในภาคนี้จะเริ่มขึ้นมาที่คุกลูลาแม็กซ์ เป็นคุกกักขังเอเลี่ยนบนดวงจันทร์ บอริสโคตรไอเหี้ยม เอเลี่ยนบล็อกเลอไดตัวสุดท้าย มันก็ได้แหกคุกที่มีระบบความปลอดภัยสูงสุดออกมา ซึ่งวิธีการของพี่แกก็คือให้แฟนเอาเค้กก้อนโตมาเยี่ยม ซึ่งเป็นการเยี่ยมครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปี พอทั้งคู่ได้เจอกันก็ซัดกันอย่างดูดดื่มเลยนะครับ ทำเอาผู้คุมที่ยืนดูอยู่ทนแทบไม่ไหว จากนั้นบอริสก็ขอให้ผู้คุมเอาเค้กไปตัดแบ่งให้หน่อย แต่ไอ้ผู้คุมมันดันซนจัด พี่แกก็เอานิ้วจิ้มลงไปจนถูกสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายแมงมุมโผล่ออกมา แมงมุมตัวนี้มันก็ปล่อยหนามแหลมที่ขากระซวกกลางหน้าผากผู้คุม ไปหวานแพ็คคู่ จากนั้นมันก็ช่วยตัดโซ่ให้บอริส ก่อนจะมุดกลับเข้าไปในฝ่ามือของมัน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแมงมุมตัวนี้เป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายของบอริส จากนั้นบอริสมันก็ไล่กระทืบผู้คุมแบบยับหมา และพี่แกก็ใช้ปืนยิงกำแพงคุกจนทะลุ ทำให้ผู้คุมที่เหลืออยู่ถูกดูดออกไปด้านนอก รวมถึงแฟนของพี่แกด้วย พอบอริสมันหนีออกมาได้ เป้าหมายแรกของมันเลยก็คือการจัดการกับเจ้าหน้าที่เค มือพระกาฬแห่ง เอ็ม ไอ บี ที่เป็นคนยิงแขนซ้ายของมันขาด และเคก็เป็นคนจับบอริสมาขังไว้ที่นี่ ภาพก็ตัดกลับมาที่โลก เคและเจที่เสร็จจากภารกิจ พวกเขาก็กำลังลบความจำของคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จากนั้นทั้งสองก็ไปร่วมงานไว้อาลัยให้เซธ สุดยอดสายลับที่พวกเขาเคยทำงานด้วย ซึ่งเซธก็คือหัวหน้า เอ็ม ไอ บี ในภาคหนึ่งและสองนะครับ เคได้ทำงานกับเซธมากว่า สี่สิบ ปี เขาเลยได้ขึ้นไปกล่าวคำไว้อาลัย แต่ลุงแกก็พูดแค่สั้นๆเหมือนไม่อยากจะพูด เจก็คิดว่ามันดูไม่เศร้าและดูไม่ลึกซึ้งเลยสักนิด จากนั้นพวกเขาก็ได้หัวหน้าแผนกคนใหม่ ซึ่งเธอก็คือเจ้าหน้าที่โอ โอเป็นสาวรุ่นใหญ่ที่ดูไม่ค่อยต่างจากเซธเลย และทางด้านของบอริส ลูกชายของโอบาไดที่มันฆ่าตายบนคุกก่อนหนีออกมา มันต้องการมาเอาเครื่องมือที่จะพามันย้อนเวลากลับไปอดีต เพื่อที่มันจะได้กลับไปแก้แค้นคนที่ยิงแขนของมันขาด ซึ่งชายคนนั้นก็คือเค ทางด้านของโอก็แจ้งกับเคและเจว่ามีมนุษย์หลายคนป่วยจากโรคพยาธิเอเลี่ยนในลำไส้ทั้งคู่เลยไปตรวจสอบที่ร้านอาหารจีนของวูซึ่งวูที่เป็นเจ้าของร้านก็เป็นเอเลี่ยนนะครับพวกเขาก็พบว่าหน้าร้านเป็นร้านขายอาหารจีนตามปกติแต่หลังร้านกลับลักลอบค้าสิ่งมีชีวิตต่างดาวเคก็เอาปลาเอเลี่ยนมาตบหน้าวูไม่พักและบังคับให้มันบอกว่าเอาปลาพวกนี้มาทำอะไร แต่วูมันก็ไม่ยอมบอกนะครับเจเลยเข้ามาห้ามสถานการณ์ไว้ก่อนเขาก็เตือนวูว่าให้ใช้แค่ปลาบนโลกเสิร์ฟอาหารมนุษย์เท่านั้นจากนั้นเจก็พยายามถามเคว่าเขาเป็นอะไรทำไมถึงต้องอัดวูขนาดนั้น ซึ่งในตอนนั้นเองเคก็สังเกตเห็นความผิดปกติภายในร้านเขาเห็นว่าลูกค้าไม่สั่งอะไรกันเลยทันใดนั้นโอก็โทรมาบอกว่ายานที่ตกมาเมื่อเช้าถูกขโมยมาจากคุกบนดวงจันทร์ซึ่งเคก็รู้ทันทีเลยว่าบอริสเป็นคนขโมยออกมาเพราะมันเป็นคนเดียวที่ชอบกินปลาเอเลี่ยนจากนั้นสายลับทั้งสองก็ลุกขึ้นมาจัดการกับเอเลี่ยนในร้านเพราะพวกมันจ้องจะลอบทำลายเขาอยู่ เคก็วิ่งไปหาวูที่หลังร้านแต่เขาก็พบว่าบอริสจัดการวูไปแล้ว ส่วนเจก็ซัดกับปลาเอเลี่ยนยักษ์ที่กระโดดออกมาจากตู้เพื่อกระทืบเขา เคก็ไปเผชิญหน้ากับบอริสบนชั้นดาดฟ้า เจที่จัดการกับปลาเสร็จแล้วเขาก็ตามมา ทั้งคู่เลยถูกบอริสสาดกระสุนใส่ ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองร่วงจากดาดฟ้าโชคดีที่พวกเขารอดมาได้ บอริสมันก็บอกกับเคว่าเองไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เองได้ตายไปแล้วจากนั้นมันพูดจบมันก็จากไป เคก็มาเล่าให้เจฟังนะครับว่าเมื่อนานมาแล้วเขาจับบอริสขังคุกซึ่งนั่นนับเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของเขาเขาน่าจะฆ่ามันให้ตายไปซะแต่เคก็ไม่ยอมเล่าอะไรไปมากกว่านี้และพอเจบอกให้ลุยไปฆ่ามันด้วยกัน เขาก็ห้ามไม่ให้เจเข้ามายุ่งเรื่องนี้และก็สั่งพักงานเจไปสี่อาทิตย์แบบดื้อๆเจก็ตรงมาที่สำนักงานใหญ่ เอ็ม ไอ บี ทันทีเลยนะครับเพื่อที่จะค้นหาข้อมูลของบอริสซึ่งมันก็ทำให้เจได้รู้ว่าบอริสเป็นมือสังหารบล็อกโลได มันจะเขมือบดาวทุกดวงที่ขวางหน้าบอริสเป็นผู้ต้องหาเพียงคนเดียวในการฆ่าเอเลี่ยนอย่างต่อเนื่องบนโลก มันก่อคดีตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และถูกเคจับตัวได้ที่แหลมคานาวาลอล จากนั้นเคก็ปฏิบัติการปล่อยเกาะอาร์คเนตเพื่อปกป้องโลกจากการลุกรานของพวกบล็อกโลได ซึ่งตอนนี้พวกบล็อกโลไดก็ถูกนับว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแต่เจก็ถูกจำกัดการเข้าถึงข้อมูลของอาร์คเนตถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็ตาม การค้นหาของเจก็ทำให้โอสงสัยว่าทำไมจู่ๆเขาถึงมาขุดคุ้ยประวัติของคู่หู ซึ่งเจเขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างบอริสกับเคนะครับแต่โอก็ไม่ตอบอะไรนอกจากบอกให้เขารู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนเคไปก็เท่านั้น พอทำอะไรต่อไม่ได้เจเลยกลับบ้านไปนั่งเล่นเกมทั้งที่ยังคาใจอยู่ แต่ไม่นานนะเคก็โทรมาเพราะเขารู้สึกว่าติดค้างคำตอบกับเจอยู่ เคก็บอกนะครับว่าเขาจะบอกความลับของจักรวาลให้เจฟังแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจอยากรู้เขาเลยเลือกที่จะตัดสายทิ้ง แต่หลังจากนั้นเจก็รู้สึกมันหายใจไม่ออก และไฟทั้งเมืองก็กระพริบ ท้องฟ้าก็เปลี่ยนจากกลางคืนเป็นกลางวัน ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะเคได้ทำการย้อนเวลากลับไปในอดีตแล้ว ตัดมาที่อพาร์ตเมนต์ของเค เจเขาก็มาเคาะประตูนะครับเพราะรู้สึกไม่สบายใจ แต่คนที่เปิดประตูออกมาไม่ใช่เค แต่เป็นครอบครัวหนึ่งที่มีแม่กับลูกๆอยู่ด้วยกัน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เจประหลาดใจอย่างมาก เขาเลยตรงไปที่ เอ็ม ไอ บี เจก็ถามกับยามหน้าประตูนะครับว่าเคเข้ามาทำงานหรือยัง ซึ่งยามเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักว่าเคคือใคร แล้วพอเจเข้าไปในลิฟต์มันก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งวิ่งเข้ามาหา ซึ่งเขาก็พูดกับเจเหมือนกับรู้จักกันมานานแล้ว เจก็ไปถามกับเจ้าหน้าที่คนอื่นว่าไอ้หมอนี่คือใคร ซึ่งพวกเขาก็บอกว่านั่นคือดับเบิลเอคู่หูคนประจำของเจ พอได้ยินแบบนั้นเจก็พยายามถามถึงเคนะครับ แต่ทุกคนที่นี่ก็ไม่มีใครรู้จักเคเลยสักคน แม้กระทั่งโอก็ไม่รู้ว่าเคคือใคร แต่พอเจเริ่มเล่าถึงรูปร่างและลักษณะนิสัยของเค โอเลยพาเขาไปดูรูปปั้นของเคที่ตายไปกว่า สี่สิบ ปีแล้ว และเธอก็เปิดประวัติให้ดูว่าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่แหลมคานาเวอรัล บอริสหนีจากการจับคุกบนโลกไปได้ และมันก็กลับไปยังดาวเกิด ส่วนเคเสียชีวิตในหน้าที่ในการปกป้องมนุษย์ พอเห็นแบบนั้นมันก็ทำให้เจสับสนอย่างมาก เพราะเมื่อคืนเขายังคุยกับเคอยู่เลย เจก็เถียงโวยวายไม่หยุดนะครับ จนโอต้องบอกให้เขาไปเจอจิตแพทย์ แต่พอเจพูดเรื่องส่วนตัวของเคออกมา ทั้งกลิ่นน้ำหอมเพลงที่เคชอบ มันก็ทำให้โออึ้งที่เขารู้เรื่องพวกนี้ด้วย และทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ก็เอานมช็อกโกแลตที่เคขอเข้ามาให้ โอเลยสังเกตเห็นว่าเขาเพิ่งติดนมช็อกโกแลตวันนี้ เพราะเคมีอาการมึนหัว กระวนกระวายและซึมเศร้า เธอเลยรู้ทันทีเลยว่าเขาต้องโดนหนึ่งในสองอย่างนี้เข้าไปแน่ ถ้าไม่ถูกเห็บอวกาศกัด เจก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับรอยแยกกาลเวลา แต่ถ้าเจโดนเห็บกัดตอนนี้เขาคงตายไปแล้ว และนมช็อกโกแลตมันก็ช่วยลดอาการปวดหัวที่เกิดจากรอยแยกเวลาได้ดี มันแปลว่ามีการเดินทางข้ามเวลาเกิดขึ้น โอก็บอกว่ามีเพียงจอมวายร้ายโอบาไดเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แต่ตอนนี้มันถูกจับที่คุกอวกาศ พอได้ยินชื่อคุกเจก็จำได้ว่ามันเป็นคุกที่ขังบอริส หากบอริสรู้วิธีโดดข้ามเวลา มันก็อาจจะกลับไปฆ่าเคเพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ก็เป็นได้ ยังไม่ทันจะคุยจบ เสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น มียานรบของข้าศึกที่เข้ามาในระบบสุริยะ ซึ่งพวกเขาพบว่ามันเป็นร่องรอยภาษาของพวกบล็อกโลได เจก็บอกให้โอเปิดเกราะอาร์คเน็ต เกราะป้องกันภัยที่เคสร้างขึ้นเพื่อสู้กับบล็อกโลได แต่โอก็ไม่รู้จักนะครับ เจเลยคิดได้ว่าถ้าไม่มีเคก็ไม่มีอาร์คเน็ต ซึ่งแปลว่าตอนนี้บอริสมันได้ย้อนเวลากลับไปฆ่าเคแน่ๆ โอเลยบอกให้เจไปหาเจฟฟรีย์ลูกชายของโอบาไดเพื่อเขาจะรู้อะไรบ้าง พอไปถึงร้านของเจฟฟรีย์เจก็ไม่รอช้านะครับ หยิบปืนขึ้นมาจ่อมันทันที ซึ่งเจฟฟี่ก็สารภาพออกมาว่าเขาช่วยบอริสย้อนเวลาด้วยความจำใจ เพราะบอริสมันคลุ้มคลั่งมาก เจเลยบังคับให้เจฟฟี่บอกว่าส่งมันกลับไปปีไหน เพราะบอริสมันกลับไปฆ่าคู่หูของเขาแล้ว เจฟฟี่มันเลยยอมบอกว่ามันส่งบอริสกลับไปในวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เจเลยบอกให้เจฟฟี่ส่งเขากลับไปวันที่ สิบห้า เพื่อที่จะไปดักฆ่าบอริสตอนหนุ่มก่อนที่บอริสแก่จะโผล่มา เจฟฟี่มันก็เอาเครื่องโดดข้ามเวลาที่เก่าแก่และหายากสุดๆออกมา แต่พวกเขาต้องขึ้นไปที่สูงมากๆเพื่อใช้งานมัน เจที่กลัวความสูงอยู่แล้ว พี่แกก็ขาสั่นเหมือนยอดตึกเลยนะครับ เจฟฟี่ก็ย้ำกับเขาว่า เจจะต้องอยู่ให้ห่างจากเค และเขาทำได้แค่ฆ่าบอริสเท่านั้นถึงจะช่วยเคได้ และการใช้งานเครื่อง เจจะต้องกระโดดลงไปจากยอดตึก และเขาก็ยังบอกเจว่าห้ามทำเครื่องหายเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเจจะต้องติดอยู่ในปีนั้นตลอดไป ในขณะที่เจกลัวจนขาสั่น เจฟฟี่มันกลับสนุกซะอย่างนั้น แถมมันยังบอกอีกว่า หากเจรอดกลับมาได้อย่าลืมมาเล่าให้มันฟังด้วยนะ และตอนนี้เจก็ไม่มีเวลากลัวอีกต่อไป เพราะยานจำนวนมากกำลังบุกเข้ามาที่โลก ระหว่างที่เจกระโดดลงไป พวกเอเลี่ยนก็มาขัดขวาง จนทำให้เครื่องโดดข้ามเวลาหลุดมือ โชคดีที่เขาคว้ามันกลับมาได้ทัน สุดท้ายเจก็มาโผล่ในนิวยอร์กในปี หนึ่งเก้าหกเก้า จนได้ แต่การได้เป็นคนผิวสีในยุคนี้ มันดูจะไม่ง่ายอย่างที่เขาคิด เจก็แอบขโมยรถของชายคนหนึ่งมาใช้นะครับ แต่ระหว่างทางเขาก็ดันโดนตำรวจเรียกให้จอด ซึ่งเหตุผลที่ตำรวจเรียกเจก็เป็นเพราะสีผิวของเขา พวกตำรวจสงสัยคนผิวสีที่ใส่สูทมีรถหรูขับ เจก็ถูกค้นตัวและเจอปืนกับเครื่องลบความจำ เขาเลยหลอกให้ตำรวจกดเครื่อง ซึ่งมันก็ได้ผลนะครับ ทำให้พวกตำรวจลืมว่าจับเจไว้ทำไม จากนั้นเจก็มายังโคนี่ไอแลนด์ ซึ่งเป็นที่ในรายงานที่ระบุว่าบอริสฆ่าเอเลี่ยนที่นี่ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมาช้าเกินไป เอเลี่ยนที่ชื่อว่าโรมันคนขายฝันถูกบอริสเก็บไปแล้ว แต่เจก็บังเอิญเจอเคในวัยหนุ่มอีกด้วย ซึ่งพอเขาได้เห็นเคเจก็ดีใจอย่างมาก แต่เคในยุคนี้ที่ไม่รู้จักเจ เขาก็ได้ช็อตไฟฟ้าเจจนสลบ และพอตื่นขึ้นมาเจก็พบว่าตัวเองอยู่ในสำนักงานใหญ่ของ เอ็ม ไอ บี ซึ่งมันดูไม่ล้ำสมัยเหมือนในอนาคต และเคก็นั่งหน้าบึ้งอยู่ตรงหน้าของเขา เคก็ถามกับเจว่าทำไมถึงรู้ชื่อเขา เจเลยพยายามแก้ตัวว่าเขาเรียกผู้ชายทุกคนที่เจอว่าเค แต่ในตอนนั้นเองโอในวัยสาวก็เดินเข้ามา เจมันก็ดันเผลอเรียกชื่อเธอออกไปอีกนะครับ พี่แกก็เลยแก้ตัวอีกรอบว่า เขามักจะเรียกผู้หญิงทุกคนว่าโอเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าเคไม่เชื่อ จากนั้นเคก็บอกว่าจะส่งเจไปตรวจสายตาเป็นขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งนั่นมันก็คือเครื่องลบความจำขนาดยักษ์ ในตอนที่อยู่ในเครื่องเจก็พยายามบอกทุกอย่างเกี่ยวกับบอริส เพื่อให้เคไม่ลบความจำของเขา แต่มันก็ไม่ได้ผล ในนาทีสุดท้าย เจเลยบอกกับเคว่า ถ้าเขาเจอบอริสในวันพรุ่งนี้ เคต้องฆ่ามันซะอย่าจับเป็นมันเด็ดขาด ในตอนที่เคได้ยินแบบนั้น เขาก็เลือกที่จะปิดเครื่องลบความจำ เพราะโรมันที่ตายไปแล้วเป็นเพื่อนของเขา และเขาก็ให้โอกาสครั้งสุดท้ายกับเจในการพูดความจริง เจเลยเล่าทุกอย่างให้เคฟังว่า เขามาจากอนาคตและเขาก็เป็นคู่หูของเค จากนั้นบอริสจะแหกคุกและย้อนเวลากลับมา และตอนนี้มันก็พายานมาบุกโลก พอเคได้ยินแบบนั้นเขาก็เลือกที่จะเชื่อคำพูดของเจนะครับ จากนั้นเคก็เอากล่องไม้ขีดขึ้นมา ซึ่งเขาเจอในตัวของโรมันที่ถูกฆ่า เขาบอกว่านี่เป็นเบาะแสบางอย่าง เพราะโรมันเป็นคนไม่สูบบุหรี่ จากนั้นทั้งสองก็ขับรถไปที่ลานโบว์ลิ่งที่มีชื่ออยู่บนกล่องไม้ขีดไฟ เคก็ใส่กุญแจมือเจไว้กับรถนะครับ แต่เจก็หาทางตามลงไปจนได้ พวกเขาก็พบว่าเอเลี่ยนเจ้าของร้านตายไปแล้ว ทั้งสองเลยรู้ว่าจะหาบอริสเจอได้ที่ The Factory ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าโรงงานอย่างที่เจเคยอ่านในรายงาน แต่พอพวกเขามาถึง The Factory เจก็ขอปืนคืน เพราะถ้าบอริสโผล่มาเขาจะได้ฆ่ามันได้ แต่เคก็ไม่ยอมให้ปืนอวกาศนะครับ แต่กลับส่งปืนธรรมดาของมนุษย์ให้แทน ใน The Factory ก็กำลังมีการจัดงานแฟชั่นโชว์ของเหล่าเอเลี่ยนขึ้น ทั้งสองก็ได้เจอกับแอนดี้ ช่างภาพชื่อดังที่เป็นสายลับของ เอ็ม ไอ บี นามว่า ดับเบิลยู เคก็ได้ข้อมูลกับ ดับเบิลยู ว่ากริฟฟิน เอเลี่ยนชาวอาร์คาแนนที่คิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว เขาได้มาเกยตื้นที่ชายหาดบนโลก ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะเป็นอาร์คาแนนตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ ทางด้านของเจก็เดินดูรอบๆ เขาก็ได้เจอกับกริฟฟินเข้าโดยบังเอิญ กริฟฟินสามารถรู้อนาคตอันใกล้ได้นะครับ เขารู้ว่าบอริสกำลังจะมาฆ่าเขาในอีกสองนาทีข้างหน้า และทุกคนในนี้ก็จะตาย กริฟฟินก็บอกต่อว่า ดาวของเขาถูกบล็อกโลไดกินเข้าไป เขาเลยต้องมาอยู่ที่นี่ พอครบสองนาทีบอริสก็โผล่มาจริงๆ พี่แกก็ฆ่าเอเลี่ยนในงานไปหลายตัว เคก็ตามกริฟฟินไปเพราะเขาบอกว่ามีของขวัญจะให้ ส่วนเจก็พยายามตามไปฆ่าบอริสแต่ก็ตามไม่ทัน ซึ่งกริฟฟินก็หลุดมือเคไปเหมือนกันนะครับ แต่แทนที่เคจะเครียดเหมือนที่เจกำลังเป็นอยู่ เขากลับชวนเจไปกินพายซะอย่างนั้น ในระหว่างที่กินพายกันอยู่ในร้านอาหาร ทั้งสองก็ได้ยินคนพูดเรื่องการแข่งเบสบอลขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้เจนึกขึ้นได้ว่ากริฟฟินพูดถึงเกม เขาเลยรู้ว่าจะไปเจอกริฟฟินในที่ไหน ภาพก็ตัดไปที่สนามเบสบอล คราวนี้เคก็คืนปืนอวกาศและเครื่องโดดข้ามเวลาให้กับเจ จากนั้นทั้งสองก็เดินเข้าไปเจอกริฟฟินที่กำลังเชียร์บางอย่างอยู่ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเขารู้อนาคตการแข่งขันในนัดต่อไปนะครับ เขาเลยมาเชียร์ล่วงหน้าไปก่อน และพอกริฟฟินกอดคอทั้งสอง พวกเขาก็ได้เห็นภาพเกมที่กริฟฟินกำลังดูอยู่ด้วย จากนั้นกริฟฟินก็เอาของขวัญมาให้เค ซึ่งมันก็คือเกราะป้องกันโลกที่เรียกว่าอาร์คเนต กริฟฟินเสียดาวของเขาไปแล้ว แต่เขาอยากช่วยทั้งสองปกป้องโลกเอาไว้ แต่ทว่าจู่ๆกริฟฟินก็ตกใจขึ้นมาเพราะเขาเห็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีนี้ จากนั้นบอริสก็ขี่มอเตอร์ไซค์โผล่เข้ามาคว้าตัวกริฟฟินไป แถมพี่แกยังกระโดดทับรถของทั้งสองเละด้วยนะครับ เคที่ตามออกมาเขาเลยเอามอเตอร์ไซค์อวกาศออกมาจากใต้รถ ทั้งสองเลยสามารถตามล่าบอริสได้ ในระหว่างที่ไล่ล่ากันอยู่บนท้องถนน บอริสก็เอากล่องหนึ่งออกมาจากตัวของกริฟฟิน แต่เจและเคก็สามารถช่วยกริฟฟินไว้ได้ บอริสมันก็หนีไปพร้อมกับกล่องใบนั้น ในเวลาตีสามของวันที่สิบหก บอริสในอนาคตร่างแก่มันก็ย้อนเวลากลับมาแล้วนะครับ และมันก็ได้มาเจอกับตัวเองที่กำลังโมโห เพราะกล่องที่ขโมยมาด้านในมันมีแค่ยาลดกรดเท่านั้น บอริสทั้งสองก็เถียงกันอยู่สักพัก ต่างคนก็ต่างด่าในความผิดพลาดของตัวเอง แต่บอริสในอนาคตก็บอกแผนว่า พวกเขาจะต้องขโมยอาร์คเน็ตมา และฆ่าเคให้ได้ พวกเขาถึงจะสามารถยึดครองโลกใบนี้ได้สำเร็จ ทางฝั่งสายลับทั้งสอง พวกเขาก็พากริฟฟินออกมาอย่างที่ปลอดภัย กริฟฟินก็ได้ถอดหมวกออก เผยให้เห็นว่าอาร์คเน็ตซ่อนอยู่ในหัวของเขา และเขาก็ส่งต่อมันให้เค โดยการใส่ลงไปในสร้อยที่เขาให้เป็นของขวัญก่อนหน้านี้ สิ่งที่เคต้องทำก็คือส่งมันออกนอกอวกาศ และมันจะขยายขนาดใหญ่ขึ้นเอง ในตอนนั้นเองเจก็รู้ว่าพวกเขาจะต้องไปที่ยานอพอลโลที่จะถูกปล่อยไปยังดวงจันทร์ ซึ่งมันตั้งอยู่ที่แหลมคานาเวอรัล เจก็รีบห้ามเคไม่ให้ไปที่นั่นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาหยุดเคไม่ได้ เจเลยตัดสินใจบอกความจริงไปว่า เคจะต้องตายที่นั่นเพราะถูกบอริสฆ่า เคที่ได้ยินแบบนั้นเลยเดินมาตบเจหนึ่งดอก โทษฐานที่ปิดบังความจริงและโทษฐานที่บอกความจริงเหมือนกัน แต่ถึงแม้ว่าเจจะอยากช่วยหยุดไม่ให้มันเกิดขึ้น กริฟฟินก็บอกว่าเคต้องเป็นคนปล่อยเกราะอาร์คเน็ต เพราะเขาเป็นความหวังเดียวที่จะพิทักษ์โลก ทางเดียวที่จะช่วยให้เครอดตายก็คือต้องเอาความตายมาแลกเท่านั้น สุดท้ายพวกเขาพร้อมกับกริฟฟินก็มายังสำนักงาน เอ็ม ไอ บี ด้วยกัน เพื่อที่จะมาใช้ jetpack เหาะไปยังแหลมคานาวาลที่อยู่ห่างออกไป ห้า ชั่วโมง และพอทั้งสามมาถึง พวกพี่แกก็ดันลงมาจอดในที่หวงห้ามนะครับ และถูกเจ้าหน้าที่จับกุมเอาไว้ กริฟฟินก็ไม่ยอมให้ทั้งสองใช้เครื่องลบความจำ เพราะการจะกอบกู้โลกต้องพูดความจริงเท่านั้น พวกเขาเลยบอกทุกอย่างตั้งแต่เรื่องที่เจย้อนอดีตกลับมา และพวกเขาต้องการเอาเกราะอาร์คเน็ตไปติดไว้ที่หัวจรวด เพื่อที่จะหยุดการลุกรานของเอเลี่ยน แต่ทั้งสามดันถูกจับไปขังซะอย่างนั้น กริฟฟินเลยต้องออกโรงแทน เขาก็เข้าไปแตะที่ตัวของผู้การ กริฟฟินก็เผยสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ผู้การเห็น ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาได้รับการปล่อยตัว และผู้การก็ช่วยในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ด้วย พอเดินทางมาได้ระยะหนึ่ง กริฟฟินก็ขอตัวออกไปก่อนนะครับ เพราะจากนี้เขาไม่มีความจำเป็นอะไรแล้ว เขาบอกว่าเมื่อแขนของบอริสขาด เคก็จะไม่ตาย ทุกอย่างก็จะกลับคืนเหมือนเดิม ในตอนนั้นเองเจก็กลับบ้านได้ สายลับชุดดำทั้งสองก็ขึ้นไปยังหัวกระสวยนะครับ ก่อนที่มันจะถูกปล่อยออกมาในเวลาไม่ถึงสิบนาทีนี้ แต่ยังไม่ทันที่ลิฟต์จะไปถึงจุดสูงสุด บอริสร่างแก่มันก็โผล่มา เจก็เข้าต่อสู้ถ่วงเวลาเอาไว้นะครับ เพื่อให้เคขึ้นไปถึงหัวกระสวยได้สำเร็จ แต่ก่อนที่เขาจะเอาอาร์คเน็ตไปติดตั้ง บอริสร่างหนุ่มมันก็โผล่มาขวางเอาไว้ ทั้งสี่ก็ซัดกันไปมาอย่างดุเดือด แต่เป็นฝั่งของเคและเจที่เสียท่า ในตอนนั้นเองเจก็เรียกร้องความสนใจให้บอริสร่างแก่มาฆ่าเขาซะ จากนั้นมันก็ปล่อยขาแมงมุมกระซวกเขาหลายแผล ซึ่งเจก็วิ่งเข้าไป spear มันตกด้านล่างไปด้วยกัน แต่เขาก็มีแผนคิดเอาไว้แล้วนะครับ เจก็กดเครื่องกระโดดข้ามเวลาให้ทำงาน และเขาก็ย้อนกลับมาก่อนที่จะถูกขาแมงมุมยิงใส่ รอบนี้เจก็สามารถหลบได้ทุกดอก และเขาก็ซัดบอริสตกลงไปคนเดียว แต่ทางด้านบอริสหนุ่ม มันก็คว้าสร้อยไปได้ เคเลยทำการยิงแขนมันจนขาด และมันก็ร่วงตามร่างแก่ไปอีกตัว พอจัดการบอริสทั้งสองได้ เคก็รีบปีนขึ้นไปติดเกราะไว้กับหัวกระสวย และเขาก็รีบลงมาหาเจ้าหน้าที่ด้านล่าง เจเองก็รีบลงมาเช่นกันนะครับ จากนั้นกระสวยก็ถูกปล่อยออกไป เปลวเพลิงพลังงานที่ฐานจรวดมันก็พุ่งเข้ามาเผาบอริสแบบเต็มตีนจรวดที่พุ่งออกไปนอกโลกมันก็ส่งให้เกราะอาร์คเน็ตทำงานได้สำเร็จเจก็แอบแยกไปอยู่บนเนินเขานะครับและพร้อมที่จะกลับบ้านแต่พอเขามองไปเห็นเคและผู้การที่ยืนคุยกันอยู่บอริสร่างหนุ่มที่ยังไม่ตายมันก็โผล่เข้ามามันก็ยิงขาแมงมุมใส่เคนะครับแต่ผู้การก็เอาตัวเข้ามารับขาแมงมุมเอาไว้ พอเห็นผู้การถูกฆ่าตายเคก็จัดการฆ่าบอริสลงจนได้ จากนั้นก็มีเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมเดินออกมาจากรถ เขาก็วิ่งมาหาเคนะครับเพื่อถามหาพ่อของเขาซึ่งพ่อของเจมก็คือผู้การนะเจมก็เอานาฬิกาที่พ่อให้ไว้มาให้เคดู ซึ่งมันก็เป็นเรือนเดียวกับที่เจพกติดตัวไว้ตลอด ซึ่งมันก็แปลว่าเด็กน้อยเจมคือเจนะครับซึ่งเจก็เคยบอกไว้ว่าเขาไม่เคยรู้จักพ่อตัวเองมาก่อน เคก็ได้แต่บอกกับเด็กน้อยว่าพ่อของเขาไปทำภารกิจพิเศษและฝากให้เคมาดูแลเจม แต่เขาก็ตอบเจไม่ได้ว่าพ่อของเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ เคเลยจำใจต้องลบความทรงจำของเด็กน้อยซะและเขาก็บอกให้เจมรู้ว่าพ่อของเขาคือฮีโร่ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอีกจุดที่เฉลยว่าทำไมเจถึงไม่เคยรู้จักพ่อตัวเองมาก่อนจากนั้นเคก็จูงมือเด็กน้อยเดินไปด้วยกันเจก็ยืนมองอยู่จนภาพนั้นลับตาไป จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่โอเคยบอกนะครับว่ามันมีบางอย่างเปลี่ยนนิสัยของเคไปโดยสิ้นเชิง เมื่อเขากลับมายังโลกปัจจุบัน เจก็ไปหาเคที่ร้านเป็นอย่างแรกพอมาถึงเคก็บ่นทันทีเลยว่าเจมาสายเจเลยถามคำถามมากมายกับเคเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพวกบล็อกเลอไดก็สูญพันธุ์ไปกว่าสี่สิบปี เจก็เอานาฬิกาออกมาให้เคดูนะครับเพื่อบอกว่าเขาขอบคุณเคจากใจ ซึ่งเหมือนเคก็น่าจะรู้ลึกๆว่าเจรู้เรื่องทุกอย่างแล้วในตอนนี้กลายเป็นว่าเจถือไพ่เหนือกว่าเพราะเขาคิดว่าเขารู้หลายอย่างที่เคไม่รู้รวมถึงความสัมพันธ์ของเคกับโอด้วยเคเลยรีบลุกหนีจากร้านและบอกว่าสายลับเป็นแฟนกันไม่ได้พอทั้งสองออกไปจากร้านกริฟฟินที่นั่งอยู่ไม่ห่างก็ได้ยิ้มออกมาด้วยความพอใจ แต่ทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนนะครับเพราะมันมีอุกกาบาตพุ่งมายังโลกซึ่งเหตุผลมันก็เป็นเพราะว่าเคลืมจ่ายทิปให้เด็กเสิร์ฟแต่ทันใดนั้นเคก็เดินกลับมานะครับและบอกว่าเขาลืมจ่ายทิปให้พนักงานพอเคจ่ายทิปเสร็จมันก็มีดาวเทียมพุ่งมาขวางอุกกาบาตไว้แทนกริฟฟินเลยกลับมายิ้มได้อีกครั้ง จุดนี้มันก็จะบอกนะครับว่าหากมีเหตุการณ์บนโลกเปลี่ยนไปแม้แต่น้อยมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้เสมอ และ เอ็ม ไอ บี หน่วยจราชนพิทักษ์จักรวาลก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Men in Black ภาคสาม เท่าที่ดูมาผมชอบภาคนี้ที่สุดเลยนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าภาคที่เหลือไม่สนุกนะครับผมแค่ชอบภาคนี้ที่สุดก็เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่ดูครบสามภาคแล้วเพื่อนๆชอบภาคไหนกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่องก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับสวัสดีครับ